อ่ะก็สเปอร์นะครับก็ปลดทางด้านของน้าแอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แน่นอนว่าความดีความชอบมีอยู่แล้วครับในการพาทีมเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ได้ถ้วยหนึ่ง trophy เนี่ยในรอบ สิบเจ็ด ปีให้กับสโมสรนะครับเอาล่ะจากนี้สเปอร์กลับไปมองแบบไหนภายใต้ประธานอย่างดานิเอลเลวีแกต้องการอะไรแกทุ่มแค่ไหนมันจะมีคำพูดหนึ่งตอนช่วงที่รถแห่ฉลองเนี่ยแอนบอกว่าเขาเคยพูดแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เขาจะทำแบบนี้และสุดท้ายเขาเอาถ้วยมาให้แฟนบอลได้แล้วก็มันมีอากัปกิริยาหนึ่งที่ตอนจะรับถ้วยยูโรปาลีกอ่ะเขายืนอยู่ริมซ้ายเลยไม่เข้ามาร่วมเฮกับนักเตะจนพวกผู้เล่นอ่ะต้องต้องเหมือนกับไปดันเขาเข้ามาผมว่าเขารู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่าจะต้องไปเอ่อใจสเปอร์ใจผมเองเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะพวกอังเดแทสิตพวกเอ่อเอ่อ เจอร์ซี่มาร์ชพวกอะไรพวกนี้โลเซ่อะไรพวกนี้มาโกโลเซ่ที่มาจากบุนเดสเราที่เราดูเนี่ยใจผมผมไม่เอานะผมว่าไม่ work นะครับมันคิดเยอะไปหน่อยพวกนี้เอ่อเก่งเรียนทฤษฎีแต่ว่าหน้างานปฏิบัตินะครับยังแอบนึกถึงอ่ะเขาสเปอร์บอกอยากได้อ่าอยากได้กลาสเนอร์อ่าโอเคอันนี้ก็มีผลงานชัดเจนแต่ผมว่า ใจนะกลับไปเล่นให้สนุกเล่นให้มันติดแชมป์ไม่ติดแชมป์ไม่รู้ผมอ่ะนึกนึกถึงพี่พอชเหมือนเดิมนะพอชอ่าปอเชติโน่เหมือนเดิมแหละแต่ความลงตัวจะกลับไปตรงนั้นได้หรือเปล่าไม่รู้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอดูโอเคกลาสเนอร์เป็นเป็นตัวเลือกที่ถ้ายอมทุ่มแล้วได้มาผมว่าแฟนสเปอร์โอเคแต่ส่วนตัวผมยังแอบนึกถึงมาริซิโอโปเชติโน่ครับ